สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
ทุยาแ
ก้ว ทุยาลูก ทุยาก่อนลูก
สวัสดีป้าลุง หาเฮือไหม เฮือไหม
ทุยาก่อนลูกละ ทุยาป้าลุงก่อน หันมาหาแม่ โอ้ย อายุ ทุยาก่อนลูก
กิ
นข้าวพี่น้อง แกงหน่อไม้ ยายก็ยังบ่ทันได้มาแท้หาขี้ซี่
ป้อนน้องเลย
ป้อนน้องแน่ลูก
ใส่ข้าวให้แน่
กินข้าวเด้อพี่น้อง หากันหยัดหมอนแล้ว เจ้าหน้าพระเจ้า เจ้าหน้าพระเจ้าว่ามีแต่คลิปกินข้าว บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย หยัดหมอนก็ดี ไปเก็บหมากอันนั้นก็บ่ได้ถ่าย
แปลกเว้ย มันบ่กินข้าวหอมจะตักมาให้
กินข้าวพี่น้อง กินข้าว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ พี่น้อง อากาศก็เริ่มฮ้อนเลย
โจ้
เด็กเขาติดน้ำมีบ่คะ
ไม่อยู่ในท้อง เนี่ยพอกินเหลือ
เดี๋ยวหุงข้าวมาให้ยายนี่เด้อ
บ่
สวัสดีพี่น้อง
กินน้ำ
นี่เต็มดัง
มันเผ็ด
เออ แล้วใส่นิ้ว
กินข้าวเด้อพี่น้อง ทอดไข่กับอันแกงหน่อไม้ มันฮ้อน
ใส่น้ำลาย
อันนี้กินลูกละ กินข้าว กินข้าวเด้อ อายุแล้วจะไปก่อนก็
เอาข้าวให้นะ
กินกับข้าว
เออ อยู่อาหาร ไอ้แก้ว ไอ้แก้วอาหารกู นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลูก
หอยเนาะ หอย เผ็ด เผ็ด มาให้ไอ้เกลียวเลย มาป้อนไอ้เกลียวเลย
อย่าเพิ่ง
เกลียวเนี่ย มาให้เกลียว
เอามาอยู่แล้วเกลียวกิน
บ่กินเลยได้ลูก แม่จะป้อนกับข้าว
เอาไป เอาไป
เอาเผ็ด เผ็ด เผ็ด กินน่ะ กินน่ะ
โอ้ย
ก็ว่าจะหนูบอกกันนะ
บอกกับเพื่อนมาเห็น
เดี๋ยวย่างสุก
อยากนอนเลยกินข้าวแล้วไปนอนเด้อ
เอาไว้เอาไว้เออ
ไปกินข้าวขาวบัน
เอาไว้
ไปกินข้าวขาวเด้อบันเด้อ นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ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 ลูก นั่งดีๆลูกอ่ะ
โอ้ย ของเกลียวของเกลียว ของเกลียว มันไปหากินน้ำเนี่ย
ผมเผ็ด กินยังผมเผ็ด
ต้องมา
แกงน้ำ
ลงมาแล้วมันบ่ใจเนาะ
โอ้ยตัวมึงบอกกินที่ตัวผู้บ่ใส่ กินตัวผู้ใส่นั่นติ
เฮ้ย
ผมคือเห็นแล้วกู
ไปลองจุ่มอยู่แบบจุ่มพ่อมีรสชาติเอ้า
จุ่มทำได้ดอกมันแล้ว ก็จุ่มสแกง
ไปจ้าลูก แม่กินกับไข่ผักบอกกินไปกินเออ
จุ่มสแกง
โอ้ย
แกงอันนี้มันก็ยังบ่กินคือ อยากแบบเผ็ดๆสุด
กินเผ็ดบ่
ตัวนี้ไม่ปลา เอาแบบ แกงเป็นแบบยอดไปเลย
อ่า
เก็บหลัง
ผมมีก็แม่มีแบบกินข้าวอยู่นะ ยายก็ไปหากระจี้ให้มาพี่น้องเว้ย
มากินน้ำเนี่ย
กินแต่น้ำไป พวกขวดนมไม่มี
อร่อยบ่ อร่อยบ่ภาษาจะไทยตัวเริ่มต้น
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
อร่อยบ่
อร่อยบ่ ไอ้เกี้ยวถามแบบเจ๊อ้อย
อร่อย
อร่อยบ่
อร่อยไหมคะ นะ
ไม่ได้จ้ำไม่ ตลาดเนี่ย
อร่อยบ่
อยู่สี่กับตัวเดียว
แล้วเดี๋ยวค่อยขี่ควายลงไปเอาไล่แล้วฝนตกมา
เอาข้าวจ้ำลูก
มาเพื่อบ้องบ่
อ๋อ
นั่งก่อนว่า
อ่าเผ็ดนะเผ็ดเผ็ดก็ยังอยาก จุกมันคือเผ็ดไหม
ว่าเต้บ้านลงท้องโลเจ๊
หาจอมนมจักอยู่ใช้จอมนมนี่
ไปบ้านลงสองโลมันเลย
ออกกำลังกายยังเป็นเพื่อน
น้องอ้อยเตะบ้านลง2 โลเจ้าเพิ่นบ่เตะหยังบัดนี้เตะกับติดลง3 โล
สิไปเล็กแล้วเนี่ย
อ่ะเจ๊เจ๊ว่าลง2 โลไป
อ๋อสิไปเล็กแล้ว
ห้องที่ถือว่านี่37มาม่า คิดมองได้มาบ้าง
เดี๋ยวมันก็คืน
ย่างแล้ว เตะบาน
เดี๋ยวมันก็คืนที่เขาเนี่ย
ตัวถอแม่งอย่างสิใหญ่ นะ
ไปจิ๊บ ไปพึ่ง
อ๋อแข็ง ไปไทยนะแก้วยิ้มแล้วข่าวนะ
ไปซะฮะ
หลอกพันตัวอยากอายุลง
มาดิ อ่ะล็อกไว้ไว้อายุไปเลย
เขาได้ใกล้ภาษาไหมเนาะ พูดถึงงูเจ็บ
คนดูนำ
เรียกอะไรล็อกแล้ว
เรื่องเรียนเหนือวิธีเรื่องเปล่าว่าไปเป็นมันยังเขาใจ โอ้ยอันไหนนั้น
กลัวเลยว่า
ถ้ากลัวทำบักคือ
อย่าป้าป้า
สามห้าหมูจำคือบอกเลย
ก็เลยว่ามันดัง
อย่าปะเกี่ยวตีนั้น
ไม่ได้เขาเห็น
มาเลยบอก โอเคพี่น้องครับโอ้ยฝุ่นยากมือคัดหลังโอ้ย กระปั่นใส่เด้
คืออย่างนี้ได้ปะ
เขาสิขอจกอ้าวฝุ่นนี่ <laughs> มาท่านได้จก <laughs> โอ้ย เขาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุเด้อพี่น้องเกมหน้าพอกันใหม่สบายดี โอ้ย
ไว้ใจ